สวัสดีค่ะ พบกับวรดาผ้าครามอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะพรุ่งนี้หวยออกหวยออกนะคะ วันนี้คืนนี้ วันนี้คืนนี้ขอให้ท่านทุกคนนอนหลับฝันดี ได้เลขตัวดีๆนะคะ ได้เลขตัวดีๆ แล้วได้มีโชคมีชัยทุกๆคนนะคะ ในวันนี้วรดาก็จะมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ สินค้าดีๆงามๆนะคะ พูดถึงเพิ่งได้มานะคะ แต่ตัวนี้วรดาจะนำเสนอในราคาพิเศษ วรดาจะบอกท่านไปตรงๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เครือนิ่มนะคะเป็นเครือแน่นนะคะ เครือนิ่มไม่ใช่เนื้อนิ่มเนื้อแน่นนะคะ ลาย S ลายขอลายพระราชทานนะคะ อันนี้ number 1นะคะวรดายกให้ท่านไปเลยนะคะ พิเศษนะคะ เพียงผืนละ500 บาทนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นกำไรแทบจะไม่ได้หรอกค่ะ แต่วรดาก็พิเศษให้ อันนี้เป็นเครือแน่นนะคะ ไม่ใช่เครือนิ่มนะคะ แต่เป็นคามเหมือนกันนะคะคามธรรมชาติเหมือนกันไม่มีสีเคมีเจือปนนะคะ อันนี้ number 1นะคะ สวยงามนะคะ FC ค่ะ สวยงาม สีนี้มี3ผืนนะคะ number 1อย่างเดียวนะคะลายขอลายพระราชทานนะคะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ number 1นะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ รอบละ50 บาท ถ้าท่านเอาผืนเดียวก็ลดโปรพิเศษให้เพิ่มเติมเพียง30 บาทนะคะ number 1นะคะ FC ค่ะ สวยไหมคะลายขอลายพระราชทานนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดินมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เดินมาเลยนะคะ เดินมาเลยนะคะ สวยงามนะคะ FC ค่ะ สวยงามทุกผืนนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิแล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนกันเลยนะคะผืนละ500 บาทนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะพิเศษให้เลยนะคะ number 1เหมือนกันนะคะ number 1เหมือนกันนะคะ number 1เหมือนกัน500 บาทนะคะ FC อยากได้ผืนไหนก็ได้นะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ สีม่วงสวยงามจริงๆดูดีๆนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะพิเศษพิเศษมีอยู่3ผืนนะคะ FC ค่ะ3ผืนเท่านั้นนะคะ มีอยู่ในร้านเราเพียง3ผืนนะคะ มา4ผืนแต่วรดาขายไปแล้วนะคะ1ผืนนะคะ FC ค่ะ อันนี้คือผืนที่3นะคะ FC ค่ะ นี่คือผืนที่3นะคะ สวยงามนะคะ FC ค่ะ ผืนที่3นะคะ สวยงามนะคะ ผืนที่3ลายเดียวกันแต่วรดาก็จะขอยกนะคะ ขอยกเป็น number 2เพราะว่าจะแตกต่างกันอยู่ที่ริมนะคะ นี่นะคะ แตกต่างกันอยู่ที่ริมนะคะ ท่านสังเกตดูดีๆ number 2นะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ดู number ดูริมนะคะ ริมจะไม่เหมือนกันกับผืนเมื่อกี้นะคะ แต่ลายขอเหมือนกันนะคะ number 2นะคะ เพียง500 บาทนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเลยนะคะลดหลั่นเลยนะคะลดหลั่นพิเศษเลยนะคะลดหลั่นนะคะผืนละ500 บาทนะคะ ตัดเสื้อคลุมก็ได้1ตัวนะคะวรดาเอาไปตัดเสื้อมาขายอยู่ก็คือผ้าพวกนี้แหละค่ะ วรดาจับไปตัดอยู่เรื่อยนะคะตอนนี้วรดาก็ส่งไปอยู่ตั้งแต่20ผืนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ตัดช้าก็เลยแบ่งๆกันไปหลายเจ้านะคะโอเคไหมคะสวยค่ะ number 2นะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นแคปหน้าจอนะคะสินค้ามีพร้อมขายนะคะสินค้ามีพร้อมส่งให้ท่านเลยขอให้ท่านสะดวกและท่านรับท่านก็โอนเงินให้วรดาก่อนนะคะวรดาจะทำเป็นโอนเงินก่อนนะคะโอนเงินก่อน ไม่ได้ทำปลายทางนะคะเพราะวรดาคนเดียวก็เลยไม่ได้ไปทำไว้นะคะโอเคผืนนี้ก็สวยนะคะผืนนี้ก็สวยเป็น S เหมือนกันนะคะเนื้อแน่นเหมือนกันนะคะลายเต็มนะคะตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ number 3นะคะตัวนี้ number 3นะคะ FC ค่ะ number 3นะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะ500 บาทนะคะเป็นเนื้อแน่นไม่แค่เนื้อนิ่มนะคะเนื้อแบบไหนแบบไหนวรดาจะชี้แจงให้เลยนะคะเนื้อแบบไหนแบบไหนจะชี้แจงให้เลยนะคะเนื้อแน่นนะคะตัวนี้เนื้อแน่นนะคะราคาเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดายกให้เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอเข้ามาหาวรดาผ้าครามได้เลยนะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะผืนนี้ก็มีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวนะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ FC ค่ะขอให้ท่านกดเข้ามาเลย add ไลน์มาเลยหรือท่าน add ไม่เป็นไม่ถูกท่านก็โทรหาวรดาเบอร์โทรอยู่ด้านบนมีทุกอันนะคะด้านบนคลิปนะคะทางบนวรดาจะลิงก์ไว้เลยนะคะแล้วก็ add ไลน์ให้ลูกหลาน add ให้นะคะ add ไลน์ง่ายๆค่ะ add ไลน์ตามเบอร์วรดาไปเลยนะคะและเราก็มีพิเศษคือลายนกยุงนี้นะคะปกติลายนกยุงนี่ขายไม่ได้นะคะผืนละ500ต้องขาย600แต่วรดาก็มาโปรพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ผืนละ500 บาทนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะนกยุงลำแพนนะคะนกยุงลำแพนคามเนื้อดีนะคะเนื้อเต็มเลยนะคะเนื้อแน่นนะคะตัวนี้ตัดเสื้อก็สวยมากตัดเสื้อคลุมยิ่งสวยนะคะตัวนี้นะคะวรดาโปรให้นะคะดูตามคลิปนะคะท่านอย่าทักทายนะคะว่าอ้าวทำไมคลิปนี้ราคานี้คลิปนี้บางทีวรดาก็อย่างนี้แหละค่ะโปรโมชั่นให้เที่ยวก่อนวรดาก็เคยสั่งมาแต่โปรไป600 บาท550ประมาณนั้นนะคะแต่อันนี้วรดาก็ลดหลั่นให้นะคะ500 บาทเท่านั้น number 4นะคะ พิเศษอันไหนได้วรดาพิเศษไปเลยนะคะวรดาเป็นคนง่ายๆค่ะซื้อง่ายขายคล่องวรดาคิดแค่นี้นะคะกำไรน้อยก็ไม่เป็นไรซื้อง่ายขายคล่องบางทีเห็นแม่ๆมาหน้าร้านวรดาก็ลดหลั่นให้เลยบางทีสวผู้ชราวัยมาโอ้ยลูกเอ้ยแม่ไม่มีเงินแม่มีเท่านี้วรดาก็ให้ค่ะ รับประกันนะคะการที่เราให้ไม่ขาดทุนนะคะ ผลบุญอันนั้นก็จะเกื้อกูลเราเองนะคะ500 บาทนะคะนกยุงลำแพนนะคะสวยงามท่านแคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปมาเลยนะคะ มีอยู่2ผืนนะคะ FC ค่ะ2ผืนนะคะเหมือนกันเลยนะคะ2ผืนนะคะ เหมือนกันเลย2ผืนนะคะ FC ค่ะ วรดาจะยกขึ้นเลยนะคะท่านชอบผืนไหนเอาผืนนั้นนะคะและประกันสินค้านะคะไม่มีตำหนินะคะสินค้าเราสวยงามไม่มีตำหนินะคะ FC ค่ะโปรโมชั่นให้เลยนะคะพิเศษให้เลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทนะคะวรดาจะมี number ให้ทุกอันให้ท่าน ยกตาม number ที่วรดายกให้นะคะ FC ค่ะนี่เขาเรียกว่าเป็น number 5นะคะ ลายเดียวกันแต่วรดาขอยกเป็นคนละ number เพราะเป็นคนละผืนนะคะบางที FC ก็จะงงๆนะคะวรดาพิเศษให้ไปเลยจ้า500 บาทนะคะเน็ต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 ให้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะค่าส่งก็รอบละ50 บาทนะคะท่านจะเอา2ผืน3ผืนก็50 บาทเอา10ผืนก็50 บาทนะคะแต่ถ้าผืนเดียววรดาพิเศษนี้ให้เลยนะคะโปรโมชั่นลดหลั่นให้เพียง30 บาทนะคะ สำหรับส่งทางยะลาส่งทางไกลเพิ่มอยู่แล้วนะคะวรดาขอบอกก่อนเพิ่มอยู่แล้วแต่วรดาก็ยินดีจะจ่ายเพิ่มให้นะคะดูนะคะนกยุงลำแพนนะคะพี่น้อง FC ค่ะสวยๆงามๆเลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ FC ค่ะสวยจริงๆนะคะ มี2ผืนเท่านั้นสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ และเราก็มาอีกนกยุงลำแพนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแน่นแน่นเป็นเนื้อชีกวางนะคะปกติผ้าผืนนี้ขายอยู่ผืนละ700นะคะแต่วรดา เพิ่งได้มาได้ผืนเดียววรดายกให้ดูก่อนนะคะขอบตัวนี้จะไม่เรียบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นขอบที่กลุ่มแม่ๆท่านเก็บไม่ค่อยละเอียดนะคะแต่ไม่หลุดนะคะวรดายกไปเลย500 บาทเหมือนกันนะคะแต่ถ้า FC ท่านใดไม่เอาวรดาเอาไปตัดเสื้ออยู่แล้วนะคะวรดาเก็บไว้ตัดเสื้ออยู่แล้วนะคะตัดเสื้อคลุมได้1ตัวนะคะผืนนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยเคยมา3ผืนวรดาขายไปผืนละ700นะคะแต่เมื่อวานนี้แม่เพื่อนบอกว่ามันมีอยู่ผืนเดียวก็เลยเอามาวรดาก็เลยเอามาพิเศษ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ FC ค่ะขอแต่ท่านทักทายกันเข้ามานะคะทักทายกันเข้ามานะคะผืนใหญ่ยาวนะคะตัดเสื้อคลุมนะคะตัดเสื้อคลุมหรือตัด เสื้อสวยๆงามๆก็ได้นะคะอันนี้ number 6นะคะ FC ค่ะ number 6นะคะ number 6 500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพิเศษให้เลย FC ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะสวยงามนะคะเนื้อแน่นมากนะคะนกยุงนะคะแต่เป็นนกยุงคนละตัวนะคะอันนี้เป็นเนื้อชีกวง2ตะกอนะคะ FC ค่ะ ชีกวง2ตะกอนะคะดูดีๆนะตัวจริงสีสวยนะคะสีเข้มนะคะไม่ได้จืดนะคะ FC ค่ะ โอเคนะคะ FC ค่ะ ในคลิปนี้เราก็มาพบกันในผ้าคลุมไหล่นะคะลายนกยุงกับลายเอสผสมกันนะคะในราคาพิเศษพิเศษพิเศษผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาในช่องวรดาผ้าครามนะคะวรดาจะมีทั้ง YouTube วรดาผ้าคาม และเพจก็ร้านวรดาผ้าคาม หรือเฟซบุ๊กก็มีวรดาตาทิพย์นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วย แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ และท่านใดที่เข้ามาซื้อสินค้าวรดาหรือเข้ามาชมมาพูดคุยก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย